สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่เอ่อหลายคู่อาจจะกำลังเจออยู่นะครับ คือจะทำยังไงให้ชีวิตคู่เรายังโอเค ยังมีความสุขอยู่ได้ ในช่วงที่แบบเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ ทั้งเรื่องการสื่อสารเอ่อการสร้างความไว้ใจ แล้วก็พวกวิธีรับมือกับปัญหา หรือความขัดแย้งต่างๆ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาวิธีง่าย ๆ ที่คู่รักเอาไปปรับใช้ได้จริง ให้ความสัมพันธ์มันแข็งแรงขึ้น แม้ว่าจะมีแรงกดดันเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ คือความเครียดเรื่องเงินนี่มันเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ที่เอ่อหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าข่าวดีก็คือถ้าเรามีพื้นฐานเรื่องการสื่อสารที่ดี ความไว้ใจกัน แล้วก็ช่วยกันมองหาทางออก อันนี้ก็เป็นเหมือนเกราะป้องกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าหลักการพวกนี้เราจะเอามาปรับใช้จริงกันยังไงได้บ้าง
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่หัวใจสำคัญเลยไหมครับ เรื่องการสื่อสารนี่แหละครับ ข้อมูลบอกว่าสื่อสารที่ดีมันช่วยให้เข้าใจกันไว้ใจกันมากขึ้น ที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่คำพูดนะครับ เห็นว่ามีงานวิจัยบอกว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องภาษากายน้ำเสียงอะไรพวกนี้ ซึ่งพอเป็นเรื่องเงินที่มันเครียดๆเนี่ย การคุมโทนเสียง คุมท่าทางคงจะยากน่าดูเหมือนกันนะครับ มีแนวทางไหมครับว่าจะคุยกันยังไงดีในช่วงนี้
มีค่ะ มีแน่นอน อย่างแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening นะคะ มันไม่ใช่แค่แบบเอ่อได้ยินผ่านๆนะคะ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไง กังวลเรื่องอะไร โดยที่เราไม่ไปขัดไม่ไปตัดสินเขาก่อน การที่เราตั้งใจฟังจริง ๆ เนี่ย มันช่วยลดความตึงเครียดได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้คุยกันอย่างสงบขึ้น อาจจะลองสะท้อนสิ่งที่เราได้ยินสั้นๆ กลับไป ก็ช่วยให้แน่ใจว่าเข้าใจตรงกันค่ะ
อือหือ การฟังอย่างตั้งใจ
ใช่ค่ะ ต่อมาก็คือการแสดงออกอย่างจริงใจและตรงไปตรงมาค่ะ บอกความรู้สึกความต้องการของเราไปเลย แต่ว่าต้องสุภาพนะคะ แล้วก็ชัดเจน หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่มันมันทำร้ายกันหรือกล่าวโทษกันค่ะ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายคือคุยกันสม่ำเสมอค่ะ อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ มันสะสม คือการเช็คอินความรู้สึกกันได้เรื่อยเนี่ยสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็แน่นอนที่สุดคือ อย่าเงียบใส่กันเด็ดขาดเลยเวลาที่มีปัญหา
การสื่อสารที่เปิดอกก็น่าจะนำไปสู่เรื่องสำคัญถัดมาคือ ความไว้วางใจนะครับ อันนี้เหมือนเป็นภูมิคุ้มกันของความสัมพันธ์เลย แต่ก็นั่นนะครับ พอมีเรื่องเงินเข้ามา ความเครียดมันก็ทดสอบความไว้ใจกันสุดๆเลย เราจะสร้างหรือว่ารักษาความไว้ใจนี้ไว้ยังไงดีครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันท้าทายแบบนี้
อืม อันดับแรกนะคะ อาจจะฟังดูแปลกนิดหน่อย แต่คือการตัดสินใจที่จะเชื่อใจก่อนเลยค่ะ คือเราเป็นฝ่ายเริ่มให้ความไว้วางใจไปก่อน
อ๋อ เริ่มที่เราก่อน
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองด้วย คือรักษาคำพูดทำตามที่ตกลงกันไว้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจริง ๆทำตามไม่ได้ ก็ต้องรีบสื่อสารอย่างเปิดเผย ความสม่ำเสมอก็สำคัญนะคะ การกระทำของเราที่มันคาดเดาได้ มันช่วยสร้างความรู้สึกมั่นคงให้อีกฝ่ายค่ะ แล้วก็ต้องกล้าเปิดใจคุยเรื่องสถานะการเงินกันอย่างโปร่งใส
แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่คุยยากอึดอัด
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะอึดอัดแต่การเปิดอกคุยกันเนี่ยมันช่วยลดความคลางแคลงใจ ความไม่แน่ใจได้เยอะเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจจากข้อมูลนะคะ คือการพยายามกันคนนอก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือเพื่อน ไม่ให้เข้ามามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเรื่องเงินของครอบครัวเรามากเกินไปอะค่ะ
ครับผมเข้าใจเลย
เพราะบางทีมันอาจจะกระทบความไว้ใจระหว่างเราสองคนได้ค่ะ
จริงครับ เพราะการเงินมันฝืดเคืองเนี่ย มันง่ายมากเลยที่เราจะแบบวนอยู่กับว่าทำไมใครผิดอะไรแบบนี้ แล้วการเปลี่ยนไปโฟกัสที่ทางออกแทนล่ะครับ มันช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้จริงไหมครับ มีวิธีคิดแบบไหนที่ช่วยได้บ้างครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ มีแนวคิดที่เรียกว่า solution focused หรือการมุ่งเน้นทางออก คือแทนที่เราจะไปขุดคุ้ยปัญหาในอดีตหรือโทษกันไปมานะคะ ให้เราเปลี่ยนมามองไปข้างหน้าเลย ลองใช้คำถามปาฏิหาริย์ถามตัวเองกับคู่ดูก็ได้ค่ะ เช่น สมมุติว่าคืนนี้เราหลับไป แล้วปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ปัญหาการเงินมันคลี่คลายไปหมดเลย พรุ่งนี้เช้า ตื่นมา อะไรเล็กๆ อย่างแรกที่เราจะสังเกตเห็นว่ามันต่างไปในทางที่ดีขึ้น ระหว่างเราสองคน
อ๋อ เหมือนให้เห็นภาพเป้าหมายที่ต้องการ
นี่คือคำถามข้อยกเว้นค่ะ ลองนึกย้อนไปถึงช่วงที่เราเคยรับมือปัญหาการเงินได้ดี หรือช่วงที่ความเครียดมันไม่ได้กระทบเรามากนัก ตอนนั้นเราทำอะไรต่างออกไปนะ การมองหาสิ่งดีๆ หรือจุดแข็งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย มันช่วยสร้างความหวังสร้างกำลังใจได้ดีมากเลยค่ะ
เป็นวิธีเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับ แม้ว่าจะเครียดเรื่องเงินแค่ไหน การเติมความรักความผูกพันให้กันก็ยังสำคัญอยู่ดี มีวิธีดูแลใจกันจัดการความขัดแย้งที่อาจจะปะทุขึ้นมาในแบบที่ทำได้จริง แล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินเยอะไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละค่ะสำคัญมาก เริ่มจากการแสดงความชื่นชมบ่อยๆ บอกให้อีกฝ่ายรู้ว่าเราเห็นคุณค่าเขานะ ขอบคุณเขาในสิ่งที่เขาเป็นหรือทำให้
อือหือ
การหาเวลาคุณภาพร่วมกันค่ะ แม้จะเป็นกิจกรรมง่าย ๆ ที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องแพงเลย แค่ได้อยู่ด้วยกันจริง ๆ โฟกัสที่กันและกัน การแสดงความห่วงใย รับฟังใส่ใจเวลาที่คนกำลังทุกข์ เรื่องเออความสัมพันธ์ทางเพศก็อย่าละเลยนะคะ เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเชื่อมเราสองคนไว้ แล้วพอต้องจัดการความขัดแย้ง ก็พยายามเลี่ยงอารมณ์รุนแรงนะคะ อาจจะตั้งกติกาเลยว่า ถ้าเริ่มโกรธมาก ขอเวลานอกแป๊บนะ ไปสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่
เป็นกติกาที่ดีครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ย้ำเตือนถึงเป้าหมายร่วมกันค่ะ การระลึกถึงว่าเรารักกัน เรามุ่งมั่นที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน มันจะช่วยให้เราจับมือกันแน่นขึ้น แล้วก็ผ่านเรื่องยากๆนี้ไปได้ค่ะ
สรุปได้ดีมากเลยครับ ก็คือการประคองชีวิตคู่ให้รอดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ต้องอาศัยทั้งการสื่อสารที่เปิดอก การไว้ใจกัน มองไปข้างหน้าหาทางแก้ แล้วก็ไม่ลืมที่จะดูแลความรู้สึก เติมความรักให้กันอยู่เสมอ เหมือนเป็นการทำงานเป็นทีมจริง ๆ เพื่อให้รากฐานความสัมพันธ์เราแข็งแรงนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดนะคะ การสื่อสาร ความไว้วางใจ การมองหาทางออก การเห็นคุณค่า การจัดการความขัดแย้ง มันคือเครื่องมือสำคัญจริง ๆ ที่ช่วยให้คู่รักผ่านแรงกดดันไปได้ เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันเลยค่ะ มีข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากให้ไปลองคิดต่อกันดูนะคะ คือ นอกจากเราจะมองว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย มันคือความเครียดที่เราต้องรับมือแล้ว มันจะมีมุมไหนอีกบ้าง ที่การที่เราเผชิญความท้าทายนี้ไปด้วยกัน อาจจะกลายเป็นโอกาสในการสร้างความเข้มแข็ง หรือความเข้าใจในรูปแบบใหม่ ๆ ให้กับความสัมพันธ์ของเราได้ จุดแข็งอะไรบ้างที่อาจจะก่อตัวขึ้นมา จากการที่เราผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน